สวัสดียามเช้าจ้า ขณะนี้กำลังเดิน กำลังย่างเข้าวัด ไปถวายภัตตาหาร วันหยุดมื้อนี้มีโอกาส มีโอกาสมื้อใดทำบุญมื้อนั้น ดีกว่าอยู่ซื่อๆ สร้างอานิสงส์ ติดตามตัวเจ้าของไป ทุกภพทุกชาติ บุญคือสิ่งที่เฮ็ดแล้วสบายใจ ก็เลยทำแต่ละมื้อละเว็น มื้อนี้ผัดปลาหมึก ผัดอาหารทะเล นี่แหละแม่ออกมาแล้วผู้หนึ่ง เทพธิดาประจำวัด โมทนาสาธุเด้อ
สาธุ
เมื่อยบ่คุณยาย
เมื่อยเมื่อยเลย
<laughs> เป็นหยังคือบ่รู้คือถาม เพราะว่าเจ้าของก็เมื่อยคือกัน <laughs>
ยังเมื่อยแท้
มันเป็นอิ เรื่องมันเฒ่า โอ้ คือรู้จักความแท้น้อมาซอย
จับตัวใส่เป็นตัว
เออ คือนิสัยดีแท้
ถอนไม่ถอนไอ้น่ะเออเดี๋ยวหาสักก่อนให้ถอน
อดเอาเด้อ เมื่อยแหน่ก็จักหน่อยมันก็เซาเองมัน
ขอบคุณค่ะ
คือเก่งแท้ลูกหล่า สุดยอดสุดยอด มาซอยเพิ่นทุกมื้อเด้อลูกเด้อ
ว่า
ยามวันหยุดน่ะพากันมา หนูตาลก็เก่งเนาะลูกเนาะเออ
จังว่าถามมันมึงล้างหน้าบ่ ถ้าก็เอาน้ำลูบ
เออ ค่อยบอกค่อยสอนไปเดี๋ยวก็ใหญ่ก้านหน้าบาน จะเป็นสาวสดสวยงดงาม มามามาไม่ออกมา
เอาของผู้ใดอยู่หั่นปีนเข้าไปเบิ่งไว้
อิหยัง
เข้าไป
อันอันอันนั้นบ่ อันดอกไม้
<laughs>
เอามามีสอนมีส่วนพ่อ เดี๋ยวปูแล้วสิเอา
เอาเขามาทำความดี
ยกออกมา
แล่นเมื่อยหยังมันซอยเวียกซอยงาน รู้จักความเดินเข้าวัด
มามันมาเล่น
อยู่
เขามาซื่อๆเหมือนไปบ้าน
ทำดีอย่าไปสนให้มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองทำเพิ่นว่าบ่ได้ไปเฮาเฮ็ดดีจงทำดี
โอ้ยจานมาสองใบขนาดนี้
โอ้สังกะรีมาเลย
เอาแม่ นี่ก็เล่า
อ่านหนังสือในเด้อละเด้อสังกะรีเอ้ย
เล่นได้อย่างเดียว
เดี๋ยวสิอ่านมื้อละหน้าก็พออ่านมื้อละสองแถวก็พอบ่ต้องอ่านหลายดอกเด้อปอนเด้อ
มือนี้ท่วงแล้วในเด้อเมื่อวานแล้วเอา
เก่งเก่งเก่ง
มันของไผ
ไปใบหนึ่ง
ของอีบ่
มือ ก่อนไปหันแล้วเอาไปใบหนึ่งท่วงแล้ว
ฮะ
คะ
ของอีบ่
แล้วสิมาบ่
ไผแม่นจ้ะ
ลืมก็บ่ต้องซื้อเมียบ่มีก็บ่ต้องใส่
ของอี ออกดอกหลายก่อน
อืมอยู่เรือนก็หลายหลายผักกระโดนน้ำก็มีจั่งซี้นะเอาไว้กินกับลาบแต่ผักอันอื่นนั่นติปลูกแล้วมันก็บ่ขึ้นน่ะ
อันอยู่เฮียนไม่ใหญ่เหงา
ผู้ใดปลูกปลูกดีก็ดีดีเนาะแต่ว่าบางคนน่ะโอ้ยคือครูเมรีนี่แหล้ว
เขาบอกว่ามือร้อนมือมือเย็นเด้เพิ่นว่า
เออครูเมรีปลูกหยังก็บ่ขึ้น
เออซิม ซิมหน่อยมาสิเกะ
ขนาดผักอีหยังผักผักผงชูรสบ่คุณยาย
อืมเขา
ผักผม
ที่เขาเจ้าว่าเสียบลงมันก็ขึ้นน่ะ ผู้ลูกยังเพียรอยู่ประมาณสองสามปีพู้น
เอาไหมฮะ
เกิดง่ายสิตาย
มันบ่ง่ายคือว่าติ
ง่ายอยู่แต่ว่า
จักแม่น
เนาะ
เฮาแต่ว่าเพิ่นนั่น
หอดบ่ได้โหดซ้ำ
ผู้เพิ่นง่ายเพิ่นก็ง่ายนั่นนะคือเรือนยายคำมูลน่ะ มันก็ขึ้นดีดีจั่งซี้น่ะดีของเพิ่นน่ะ ของโตนั่นติโอ้ย
อยู่หลังบ้านอีจอยเยี่ยมอย่างยาก
แต่ว่ามันก็นึ่งกินก็แซ่บลวกกินก็แซ่บเอาไปผัดผักหั้นนะค่ะ
ไปเฮ็ดอีหยังดอกเป็นแนวบักม่วงใส่ส่วน
ผัดผักก็แซ่บมันเป็นผักปลอดสารพิษ
สิว่าจั่งใดดอก
มันมีวิตามินพร้อมต่อต้านมะเร็งพร้อมเด้คุณยายติ๋ม
ต้องไปลองเบิ่งซื่อ จ้า
อืมอย่าชะล่าใจ
สอนมามาใส่อันนี้
มื้อวานนี้มีรถเขาเจ้ามาขาย อั่น อาหารทะเลนั่นน่ะดีดียังว่า ก็เลยให้เบอร์โทรเขาเจ้าว่า
ก็มาวัน
อาทิตย์หนึ่งโทรหาข้อยแหน่เด้อว่า
อาทิตย์หนึ่งก็มาสองเทื่อเลย
ฮะ
มันก็อาทิตย์หนึ่งก็มาสองมื้อ
อันรถรถจั่งใดรถแดงหรือรถหยัง
รถขาวค่ะ
อาทิตย์หนึ่งก็มาสองเทื่อที่พวกอันของสดน่ะ
ก็เลยว่าเจ้าเข้ามาบ้านผาสุกโทรหาแหน่ว่า อาทิตย์ละสองเทื่อต่อไปนี้ก็สิบ่อึดกับข้าวดอกกูแม่ลิ
มาอาทิตย์ละสองเทื่อ
โอ้เพิ่นกินเพิ่นกินอาหารทะเล
<laughs> เป็นอะเพราะว่าไปตลาดมันขี้คร้านจั่งซี้นะ บ่ค่อยอยากไปตลาด
อันอาหารทะเลทะเลาะ
บ่มีไก่พร้อมค่ะ
มีเบิด
บ่แม่นรถแดงบ่ฮะมีไก่มีหยังหั่น
มีไก่มีรถแดงเด้
รถแดงบ่แม่นรถขาว
มี
รถแดงอะนะ
ของ
แม่นรถแดง
ของสด
ตัวนี้เมนูอิหยังคุณยาย
อูเขียด
เอ้า
อูบ่หรือเฮ็ดจั่งใดกับมัน
มกหมอ
โอ้ หมกหม้อ
เอาไปใส่ข้าง
ผู้ลูกถ่ายคลิปเด้อนี่
จ้ะ เอาเลย
ออกโลกโซเชียลที่นี่มกเขียด
จ้ะ
มกมกหยัง
โอ้ยได้
มก
มกเขียด
อู้หัวอีก
เขียด
น้อย
แล้วเว้ยมื้อนี้
มกเขียดขาค่ำ
เอ้ยเอาแซ่ไว้เขาบ่กินเขาเอามา
หมูเขียดตาป่อง
มกเขียดตะป่อง
บาดอย่างเดียว
เอาจาน
หมูเขียดตาป่อง
มีไส้หรอแม่
ตัวนี้ป่นอีหยังเหรอนี่
ป่นปลา
ตัวนี้ป่นปล
เอาเอาใส่ถุง
เลยเอาอันบักม่วงใส่
า อืม
ให้เพิ่นเปรี้ยวในจักหน้อยว่าซั่นดอกเพิ่
เอาบ่มีผ้า
โอ้ความ
นสิมักคือบ่มักล่ะ
หืม
มักเบิดนั่นน่ะ
บ่มีผ้า
ตัวนั้นมกฮวกอาหารบ้านเฮาอุดมสมบูรณ์กล้วยเกิดมักน้อยมักใหญ่
ขายอย่าง
นี่เทพธิดาประจำวัดขาดบ่ได้
อาเช็ดน่ะบ่
เอ้ยเพิ่นกินอาหารทะเลมื้อวานเพิ่นซื้ออาหารทะเลกิน
มื้อใดขาดมื้อนั้นนอนบ่หลับ แม่นบ่คุณยาย
แม่น
ชีวิตคือการสั่งสมบุญ
เดี๋ยวมันน้ำมันข่อยก็อู้เบิด
อืม
ยายติ๋มอันไม้ไล่แมงวันเฮาอยู่ไสหนิ
อยู่ข้างในบ้าน คันเอาเขาก็บ่ได้เอาออกคือว่าคันเอาออกก็บ่ได้เอาเขา
น้ำ
นี่ล่ะเฮาเฒ่าแล้วมันเป็นจั่งซี้ล่ะ
เอาไปทางหุ่น
เอาไว้บ่อาจารย์
ก็สร้างมัน
เอาไปทางหุ่น
อาจารย์เอาบ่
เอาหยังให้บ่จ้า
นี่เอาไปเป็นสองถ้วย
สองถ้วยบ่ตัวนี้
อืม
เออเอาตัวใดอีกบ่ตัวนี้
อันน่ะ
ตัวนี้เนาะอืม
มึงยายแทนนะเอาถ้วยมาแบ่งมา
อืม ผู้ใด
มีแต่อาหารอีดีจังมาวัดมาว่า
โอ้ยคันบ่แซ่บก็บ่อยากเอามาล่ะ
แม่น
เอายังเอาถ้วยผมมาใส่ถ้วย
มีแต่สิ่งดีๆงามๆ
ถ้วยถ้วยถ้วยเก่าพุ่น
ผลหมากรากไม้อาหารหลักครบห้าหมู่ ถวายพระสงฆ์องค์พระเจ้า ไขมันบ่ค่อยมีดอกเนาะบ้านนอกคอกนาเฮาเนาะ
เอาลงแน่ๆนี่
เอามาพี่มา
คั่วไก่
ลงให้ในคั่วไก่
ตัวนี้คั่วไก่เมนู
คั่วไก่
เอา
คั่วไก่นะคะ
ไก่ จัดจัด
ตัวนี้ผัด
ติ๋มเอาถ้วยมาอีกเนี่ยยายติ๋มสองใบ
ดีๆแล้วเอาลงหั่นล่ะ
ได้หรอไม่แทนได้หรอก
ตัวนี้ผัดอะไรเนี่ย ผัดปลาหมึกตัวนี้ป่น
ผัดกุ้ง
ผัดกุ้ง
มันก็ดีแต่ว่า
อันนี้ อันนี้อะไรนี่คะ
ตัวนี้อู้หวกนะคะ
อันนี้อะไรล่ะ
อืม
อู้หวกนี่ไปสอนเอาเองมันต้นหน่อยๆเนี่ยนี่
อุ้ย
สอนเอง
สอนเอง
โอ้ว่าแล้วถ้า
สอนเอง
ถ้าหวกเลี้ยงมันสิโตโตโต
โยบโยบเอามา
ข่อยบ่ได้ไปสอน
อีหยังนี่ไม่ติ๋ม
เออ
อีรถมันสอน
ไข่ต้มเอาลงไป
อืม ไข่ต้มก็มี
ตีหมูไปเอามาหมูนั่น
กล้วยน้ำว้าลูกโตโต
เอามาจะ
ผักริมรั้วก็ม
เอาเยสำเอาเยสำมัน
ีนะคะ
โอ้ยนี่ดินี่ดิ
ตัด
เออปลาแห้งก็มีนะคะปลาแห้งสวยๆ
นี่ดิเลย เอาปลานมเอา
เอาจานมา
เอ่ออาหารพื้นบ้าน
เอาไปเทร่วมกันกับผมเอาเทร่วมกัน
เอาจานมา
แล้วเลือกเอา
เอาปลาทูก็มี
เลือกเอาหน่วยงามๆใส่จาน
ตัวนี้ของหวานนี่ยังเหรอตัวนี้เหรอ
เอาจานมาแน่ยายติ๋ม
เอาไปให้เพื่อนนะ
ตัวนี้เชื่อมมันนะคะ
อืม เอาจานมาใส่ขวดนะ
นี่อาหารอีสานตัวนี้เมนูเด็ดนะคะ
จานไม่เพิ่นแน่มีบ่จาน
บ่ถังมีบ่อยู่
ผู้อยู่เบิงอยู่ทางไกลนะคะ
สวยหน่อยมา
แต่เป็นคนอีสานเนาะค่ะเห็นแล้วเพิ่นสิคิดอยากได้
ข้างหลังเจ้าก็บ่มี
นี่นี่มันก็บ่หันหมดไปแล้วบ่
เนาะแนวนี้เนาะ
เออเขาเจ้ามัก
อืมฝากไปหาทั้งคนอยู่กรุงเทพกรุงไทยเด้อค่ะเด้ออู้ห่วงนี่
เอาจานมาลง
บ่ได้มากินกับเบิ่งคลิปเอาคุณยายเพิ่นมาถวายพระสงฆ์องค์พระเจ้านะคะ ถวายภัตตาหารเป็นทาน
เขาเจ้าสอนได้หลายๆบ่ไปขายให้
ไปไหนออกเข้าไปไหนไป
ขายให้ยายหมูกินเนี่ยก็ใช่เนาะ เนี่ย
ดีแล้วล่ะเพิ่นเอามาวัด
มันเบิดหรอ
เออมากิน
ไป
บ่
ดีแล้วดีแล้ว
มากินอยู่วัดเนี่ยดีที่สุดแหละ
รับติดทะเลาะพระสงฆ์องค์พระเจ้านี่แหละ เอาผ้ามาเช็ดกล้วยบัดเทื่อนี้
ผ้าอยู่ไสล่ะบัดนี้บ่มีผ้า
ตัวนี้อิหยังปลาทูเด้อนั่นคุณยาย
บ่ทูบ่นี่
จ้า
มันเอาใส่กล่องมาให้ข่อยเลย
ผู้เพิ่นบ่มาวัดเพิ่นก็
เข็มกัดมันไปเข็มกัดแล้วมันออกจากงามเลย
บิณฑบาต ใส่บาตรหยาดพกมานะคะ
เอา จานนั้น
เอาไปให้เล่า
บ้านนอกคอกนาโควิดห่างไกล
มันเป็นนางดอกมันออกจากงามแล้ว
บักอันนั้นมันเทกับ
มาไปเอาแม่จานน่ะอัน
ช่วง
เขา
มันเทออกมาหัน
ฤดูนี้ผู้ใดก็บอกว่าโควิดมันอัน
เอาไปให้เล่า
จานมาไปเอาแม่จานน่ะ
นี้ มันหลากหลายอำเภอม่วงก็สีแดงอยู่ดอกแต่ว่ามันบ่มาหมู่บ้านนี่ก็เลยอยู่กันอย่างมีความสุข
น้องปาดแล้วแม่บักแอปเปิลน่ะบ่ปาดเพิ่นฉันบ่ได้เด้ปาดผ่าเครื่องเด้อใส่สองจานจานละเครื่องด้วย
อ้าว
เฮ็ดสองชิ้น
อีหมูไปเอามาเมื่อนั้น
โมทนาสาธุกับคุณยายยาย
เอาใส่กล่องมาของการเอาเอาสอนยังไง
เฮ็ดสองชิ้นลง
วันหยุดสิมาถ่ายคลิป
กินได้เดี๋ยวเขาใส่ตู้เย็นไว้ปาดจังซี่
จานละสองชิ้น จ้าจ้า
วันหยุดสิมาถ่ายคลิปไอ้เทพธิดา
ปาดปาดพอ หากินเท่าเดียว
ฝานให้มันอยู่กับเนื้อเนื้อบักอันแอปเปิลผ่าเลยผ่าซะก่อนผ่าก่อนเออนั่นแหละ
สิมาถ่ายคลิปเทพธิดาทำบุญทำทาน ให้หมู่เพิ่นโมทนาลูกผู้ใดแน่นอเห็นเพิ่นก็สิออนซอนแน่เนาะค่ะ เขาไปเบิ่งใน YouTube เด้อ คุณยายไปบอกลูกเด้อคุณยายอยู่ทางกรุงเทพกรุงไทยบอกว่าไปเบิ่ง YouTube ครูเมรีเด้อแม่อยู่ในหันทุกมื้อทุกมื้อยามเพิ่นมาวัดเพิ่นสิ
โอ้ยลูกผู้ขา
<laughs>
มั่วตั้งแต่งานรถบ่เบิ่งอีหยัง
ยากการงานน่ะนะ
ฝานเปลือกออกบ่นอก
คิดฮอดแม่ให้เบิ่ง YouTube
เฮ็ดสองสิ่งละเฮ็ดเปลือกลงจังซี่ให้มันเปลือกกับเนื้ออันนั้นให้มันอยู่
ถูกให้ก่อนค่ะ
ให้มันอยู่นำ
คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะอาคุณยายบ๊ายบายยายติ๋มบ๊ายบายแน่ติล่ะ
จานเดียว
บ๊ายบายพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะจ้าสาธุจ้า คิดฮอดลูกเด้อเพิ่นว่า